สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสุเทพ วงศ์กำแหงกับครอบครัวเมื่อปีพุทธศักราช 2513 สุเทพ วงศ์กำแหง นักร้องไทยสากล เกิดวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ภรรยาคือผุสดี อนัคฆมนตรี สมรสกันเมื่อปีพุทธศักราช 2510 บุตรชายคือฤทธิไกร วงศ์กำแหง ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเป็นผู้ตั้งชื่อให้สุเทพ วงศ์กำแหง เสียชีวิตเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 รวมอายุ 85 ปี